อืม ตำบักหุ่ง สวัสดีค่ะมาพอกันอีกแล้วกับอีสาน family กินแบบบ้านๆมาค่ะพี่น้องคะมื้อนี้สิพามากินแกงเห็ดกับตำบักหุ่งเนาะค่ะพี่น้องเพิ่งหามาใหม่ๆสดๆเลยค่ะ ก็เอามาแกงกินแบบฮ้อนๆเลยค่ะพี่น้องค่ะดอก งามงามดอกตะมุตะมิเนาะค่ะพี่น้องค่ะดอกหนาหักแห้ง แกงเห็ดค่ะดอกน้อยๆดอกนาฮักนาฮักเนาะค่ะพี่น้องค่ะดอกงามงามเป็นเห็ดหนาม่มเนาะค่ะทางนี้จะเอิ้นว่าเห็ดหนาม่มค่ะพี่น้องค่ะ ดอกเห็ดงามงามค่ะ อยากกินเผ็ดๆค่ะพี่น้องอยากกินตำบักหุ่งเผ็ดๆไปหาเห็ดมาเมื่อยๆเนาะค่ะ กินตำบักหุ่งเผ็ดๆก็สีสวงค่ะพี่น้องค่ะ อืมผม มาเด้อแซ่บๆน้ำกัน อืม ไหนหยอด ผักสไลด์มากินพร้อมค่ะ ผักบุ้งหน้าบะเขือ ปลาหวาน เหลือจากลูกกินค่ะพี่น้อง ตำแบบ เผ็ดนัวคือเก่าค่ะ ใส่ปูดอง ใส่บุกกอกหอมๆ อืม แซ่บ กินกับหยอดมะละ หยอดผักสไลด์เนาะค่ะ มาเด้อค่ะ แซ่บๆน้ำกัน มาแต่หาเห็ดเนาะค่ะ อืม แกงส้มหอนๆ หวานหวานค่ะพี่น้อง แกงใส่ผักติ๋วพริกตัว ดอกหน่อยๆ อืม แซ่บค่ะ ใส่ปูดอง บางทีพี่น้องมันปู ย่ามนี่ก็มันเด้อค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่ามันจะบ่หลายเนาะค่ะ แต่ว่าก็พอกินอยู่ค่ะ ฝนตกบางหันล่ะค่ะพี่น้องเดี๋ยวไปไต่มาดองไว้เนาะค่ะ อืม แซ่บ อืม ตำบักหุ่ง คลิปใดปล่อยผมคือกำลังอาบน้ำแล้วค่ะพี่น้องค่ะผมบ่ทันแห้งปานใดเนาะค่ะ ปกติจะเป็นคนบ่มักปล่อยผมค่ะ อืม เพิ่งออกมาแต่ป่าเห็ดเนาะค่ะ ก็มาล้างเห็ดแกงค่ะพี่น้องล้างเห็ดแกงแล้วก็ ไปอาบน้ำค่ะ อาบน้ำแล้วก็มาถ่ายคลิปเลยค่ะพี่น้องค่ะ อืม แกงใส่ผักติ๋ว แซ่บ หิวข้าว ทั้งเมื่อยทั้งหิวแล้วค่ะ มาแต่หาเห็ด ตอนไปหาก็ม่วนม่วน พอกลับมาบ้านแล้วก็ เมื่อยค่ะพี่น้องค่ะ ตอนพ้อเห็ดน้ำม่วนค่ะ ออกจากเห็ดเพาะก็เป็นเห็ดดินเนาะค่ะ แนวกินบ้านๆ อืม ดอกงามๆ อืม แซ่บ หามาใหม่ๆแกงกินเลย เห็ดจะหวานค่ะพี่น้องค่ะ เห็ดยังสดอยู่ สามดอกเลยค่ะ ปลาหวาน เหลือจากลูกกินข้าวค่ะ อืม แกงเห็ด แซ่บแซ่บ อืม ผักติ๋ว กับผักอีตู แซ่บค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ก็มาในเมนู แกงเห็ดเนาะค่ะเป็นแกงเห็ดดินเห็ดป่าเนาะค่ะไปหาเองค่ะพี่น้องแล้วก็ตำบักหุ่งเผ็ดๆเนาะค่ะเพิ่งออกมาจากป่าเห็ดเนาะค่ะพี่น้องค่ะทั้งหิวข้าวทั้งเมื่อยแล้วก็คิดอยากตำเผ็ดๆเนาะค่ะพี่น้องก็เลยได้กินข้าวกับตำบักหุ่งแล้วก็แกงเห็ดสดหอนๆเนาะค่ะแซ่บขนาดเลยค่ะนั่นแหละค่ะก็จะขอตัวลาละค่ะถ้ากินมุมม่ามก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงละค่ะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่แก่เข้ามาติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจกับสองน้อยๆที่เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเด้อค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบพระคุณมากค่ะ